เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของนักเทรดหลายๆท่านนะครับที่เทรดมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะทำไมมันไม่ไปข้างหน้าสักที โดยบางทีเทรดได้มันก็เสียคืนหมด หรือบางทีก็เข้าทุนบ้างแล้วก็วนอยู่เงี้ยเลยตอบตัวเองไม่ได้ก็เลยไปหาความรู้เติม การเติมก็เติมมั่วๆ เติมมั่วๆคืออะไรนะครับ เติมความรู้ที่ไม่ตรงกับ skill ของเรา ทีนี้ก็บอกตรง skill ของเรา มันก็ไม่ใช่อีก เพราะอะไรไม่ได้ตั้งต้นที่ถูกต้องก่อน ตั้งต้นที่ถูกต้องก็คือเราใช้ชีวิตยังไง มันก็เลยเกิดการวนอยู่ในอ่างที่เขาเรียกว่ารอให้เป็นเย็นให้พอรออะไรก่อน คือมันเป็นอะไรที่มันเป็นแค่คำพูดสวยหรูแต่ตามหลักแล้วมันต้องเริ่มต้นจากเราก่อนว่าที่เราเป็นปัญหาทุกวันนี้เราเป็นปัญหาตรงไหน ไม่ใช่ว่าเราเข้าออเดอร์แล้วมันเสียตลอดนะ เราก็เคยได้ แล้วบางคนก็บอกบวกแล้วมันก็ไปต่อ บวกแล้วมันก็ย้อนกลับ คือมันหาทิศทางความเป็นตัวเองไม่เจอ เขายังไม่เลือกนั่นเอง ความหมายง่ายๆเลยเขายังไม่เลือกว่าวิธีการเทรดเขาเป็นแบบไหน มันต้องเลือกก่อนว่าวิธีการเทรดเราเป็นยังไงนะครับ เราต้องการลักษณะไหน แล้วเราค่อยมาตั้งต้น เช่นนะครับ เราจะเทรดแนวรับแนวต้าน หรือเราจะเทรดด้วย demand supply หรือเราจะเทรดด้วย run trend เราต้องรู้บริบททั้งหมดว่าวิถีการเทรดแบบนี้มันชีวิตมันเป็นยังไง ชีวิตเราเป็นยังไง ความรู้สึกมันเป็นยังไง ในการเทรดลักษณะนั้น คุณอาจจะชอบก็ได้ แต่สำหรับผมผมไม่เอา เพราะว่ามันอึดอัด แค่นั้นเองครับ อย่าไปหาว่ามันถูกหรือผิดนะครับ มันดีหรือไม่ดี แต่มันเหมาะกับเราไหม เช่นเราบอกว่าเราเป็นมนุษย์เทรด run trend เก็บกำไร หนึ่งพันจุด สามพันจุด ห้าพันจุด ถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าเฮ้ยแบบนี้ฉันมีความสุขระยะยาวได้ ก็ทำไป แต่ผมเห็นหลายคนทำไมเครียดอ่ะ เพราะอะไรมันอึดอัดนะพอมันอึดอัดมันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจ สภาพสิ่งแวดล้อม ครอบครัวนู่นนี่นั่นหรือเปล่า ทีนี้เราย้อนกลับมา การกดออเดอร์แม่นๆ อยากมีออเดอร์คมๆแม่นๆ แต่ออเดอร์คมๆแม่นๆ คุณต้องเข้าใจก่อนว่ากราฟมันมี timing ของเขา มีขึ้นก็ต้องมีย่อ ย่อลึกย่อ อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นแล้วสภาวะเหล่านี้เราอารมณ์เราอะ control ได้แค่ไหน เราเข้าใจได้แค่ไหน ไม่ใช่ว่าเขาว่าดีก็ดีนะครับ เราต้องเรียนรู้ตัวเองก่อนว่าลักษณะวิธีวิถีการเทรดแบบนี้มันกวนหัวใจเรา มันกวนอารมณ์เรา เรารับได้จริงเหรอหรือหัวเสีย ถ้าหัวเสียมันต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อน ทำให้มันสบายใจก่อนโดยเก็บกำไรก่อนไหม เก็บกำไรก่อนไหม เดี๋ยวมันเติบโตไปเอง แล้วค่อยพัฒนาที่เราเป็น บางคนบอกว่าเนี่ยเรามุ่งมั่นมากเลย เราจุ่มตัว เข้าใจคำว่าจุ่มตัวไหม พยายามหมกมุ่น แล้วสำเร็จเนี่ยชีวิตกูแม่งดี ก่อนจะดีมันจะตายก่อนครับ มันจะเป็นบ้าก่อน เพราะอะไร เพราะมันเครียดหนัก เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเทรดอย่างเดียว ชีวิตเราเกิดมาเพื่อทำอย่างอื่นด้วย มันต้องแบ่ง พอแบ่งได้แล้วเนี่ยมันมันง่าย คนที่มีปัญหาการเทรดทั้งหมดเลยที่ผมเห็นอ่ะ คือแค่เขาไม่ได้เลือก เขาแค่เรียนรู้ครับ เรียนไปทุกเรื่อง เรียนไปทุกอย่างกว่าเขาจะรู้ทั้งหมด รู้เสร็จปุ๊บไม่พอนะครับ เขาต้องมาคัดอีกว่าไหนเหมาะกับเขาอีก ดีกว่าไหมวันนี้เรามาเลือกก่อนว่าเราอยากเป็นแบบนี้ เราอยากเป็นนักเทรดสไตล์แบบนี้ แล้วค่อยเลือกความรู้เข้ามาให้ตรงกับเรา นี่ต่างหากที่กับผมกำลังจะสื่อว่าคนที่เขาสำเร็จเขาไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่พลาด แต่เขาเลือกเส้นที่มันแคบและเส้นตรงกว่า แล้วที่เหลือค่อยมารู้ทีหลัง เพราะฉะนั้น STS ก็เลยเป็นที่หนึ่งที่เลือกให้ทุกคนก่อนว่าใช้เวลาน้อยมันจะได้เบียดเบียนอย่างอื่น แล้วก็ให้ทุกคนเก็บกำไรก่อน เบื้องต้น แต่ไม่ได้บอกว่ามึงเก็บเท่านี้นะ ไม่ใช่ นะครับ เดี๋ยวมันจะมีพัฒนาต่อยอดที่ได้กำไรมากขึ้นมากขึ้น โดยการที่เป็นตัวเราเลย อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้คำพูดสวยหรูต่างๆ นานาที่ออกมา มันก็เป็นเรื่องดี แต่ว่าถ้าบางทีมันไม่ช่วยให้เราพัฒนา เราก็ไม่ควรเอามาใส่หัวนะครับ STS เราทำไมถึงใช้เทคนิคร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะบางคนแค่ฟังข่าวก็ panic และกลัวแล้ว การเทรดที่เคยได้เงินก็ไม่มั่นใจ เพราะฟังข่าวเยอะเกินไป ถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็ควรจะเลิกเสพข่าว แล้วก็เชื่อเทคนิคแต่ถ้าเราบอกว่าเราสายข่าวจ๋า เราก็ต้องเชื่อข่าว แล้วเราต้องยอมรับความจริงเท่านี้เองนะครับ บางคนไปตัดสินใจตัดสินว่าฉันจะเทรดสั้นหรือเทรดยาวดีนะครับ อันไหนที่ทำให้เราได้ได้กำไรต่างหาก เลือกอันนั้นมาก่อน แล้วสุดท้ายมันจะเป็นปลายทางที่เราเลือกเองครับว่าลักษณะไหนเหมาะกับเรา เพราะฉะนั้นการเทรดมีเยอะมาก ผมบอกเลยการเทรดมีหลายรูปแบบมีหลายวิธีการ แต่เส้นทางที่เราจะไปอ่ะมันเหมาะกับเราไหม มันใช่เราไหม มันสมควรไหม เราคิดไม่ออกก็ต้องหาใครช่วยครับ คนที่เขาสามารถตอบคำถามเราได้ สามารถนำพาเราได้ไปถึงฝั่งฝันที่เราอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย ดูง่ายๆเช็คจากบริบทการใช้ชีวิตก็ได้ เราอยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหน เราก็เรียนแบบนั้นนะครับ เท่านั้นเอง คนเทรดได้มีเยอะ แต่คนที่สอนให้คนเทรดได้มีกี่คนลองไปเช็คดู อันเนี้ยสำคัญ เพราะการถ่ายทอดที่เป็น routine ที่ทำซ้ำได้มันสำคัญ ไม่ต้องไปสวยหรูเรื่องท่าไม้ตรงไม้ตายอะไรหรอก สุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าตลาดเปลี่ยน ปัจจุบันเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการ ไม่ใช่ไปยึดติดกับอดีตว่าเคยเทรดแบบนี้ได้เงินมหาศาลมา ปัจจุบันใช้อันเดิมบางทีมันใช้ไม่ได้ เราแค่ adapt apply แต่เรามีแกนหลักก็คืออย่าง STS จะมีแกนหลักเรื่องเวลาอยู่แล้ว เรื่องหน้ากราฟปัจจุบันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตลาดเปลี่ยนยังไงเราก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจ ข่าวจะเป็นแบบไหนเรายิ่งชอบ volume เหวี่ยงๆเยอะๆ เรายิ่งเทรดกำไรได้ง่าย นี่คือเส้นทางของ STS จริงๆ จะเป็นแบบนี้ครับ